สวัสดีครับวันนี้เราก็จะ test จัดส่งนะครับลำโพงจอนะครับของ เจ โอ เอ นะฮะตัวนี้รุ่น ที หก นะครับจอก็ สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ อ่ากำลังขับอยู่ที่ สามร้อย วัตต์นะครับดอกลำโพง สิบ นิ้วนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้ก็ เก้าพัน มิลลิแอมป์นะครับมีไมค์ลอยให้ สอง ตัวแบบชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับสายทาน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับผมนะฮะน้ำหนัก สิบเจ็ดจุดแปด กิโลกรัมนะครับตอนนี้ก็ เปิดเครื่องมาแล้วนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับนะฮะกลับไปบ้านก็พี่ก็ต่อ Wi-Fi เองนะครับผม อ่าโอเคเข้าไปที่ Setting นะครับเวลาเราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับไปที่ตรงเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับอ่าพี่ก็จัดการ เชื่อมให้เรียบร้อยนะครับพอเชื่อมเรียบร้อยเสร็จนะครับลงชื่อเข้าใช้ Play Store ไปเลยนะครับเผื่อมีการอัปดงอัปเดตนะครับ นะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ผมตั้งค่าพวกวันที่เวลาให้แล้วก็ พวกตั้งค่าภาษาไทยให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่า อ่าพอเราเปิดตรงนี้ไปนะครับ อยากเปิดเพลงอะไรนะครับก็ค้นหาไปที่รูปแว่นขยายนะครับผมแล้วก็พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับผมเอาชื่อเพลงอะไรก็จัดไปเลยนะฮะอ่าตอนนี้ผม กำลังโด่งดังก็เอาเพลงขึ้นก่อนนะครับนี่ ครับ เปิดมาแล้วนะครับอันนี้การช้าการเร็วนี้ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับว่าอินเทอร์เน็ตของเราแรงมันก็ไปไวนะครับ อ่า เปิดตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะร้องคาราโอเกะนะครับอ่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับลำโพงหน้าจอนี่ต้องเอาไว้ร้องคาราโอเกะอยู่แล้วนะครับฝึกร้องนะครับผมนะครับก็เรา พิมพ์ชื่อเพลงเข้าไปนะครับ นะฮะ แล้วก็ตามด้วยคาราโอเกะตามหลังนะครับ นี่แบบนี้นะครับผมคาราโอเกะอ่ากดเข้าไปก็จะเจอนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนอ่ะเอา original เลยนะครับ อันนี้เวลามีคาราโอเกะเนี่ยมันก็จะมีตัวเนื้อเพลงนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ อ่าแบบนี้นะครับผมนะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจอแค่นี้ยังไม่พอนะฮะเราสามารถต่อออกจอทีวีใหญ่ของเราได้นะครับ ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเอาไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเสียงยังไม่พอใจอีกอ้าวเอา Audio out นะครับ ไปต่อเข้าลำโพงที่มี power ในตัวนะครับผมนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าอ่ะอยากจะดูแบบจากแฟลชไดรฟ์เอาเสียบได้เลยนะครับผมเข้าไปที่อ่ามัลติมีเดียนะครับผมนะฮะแล้วเราก็เปิดได้เลยนะครับอ่าโอเคไมค์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับสองตัวนะฮะ สวัสดีครับโหลด ทดสอบ อ่า ใช้ได้นะครับ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่าเสียงดังดีนะครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็ test กันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แพ็คเก็บจัดส่งนะครับอ่าโอเค สวัสดีครับ